แรกก็มาดูหอยเชอรี่ครับผม โอ้นะครับ สวัสดีสวัสดีวันนี้ไอคิวครับ อี พี สองครับผมก็อยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวมันจะเดินข้ามไปนะครับผม น้ำค่อนข้างลึกเลย นี่ครับ น้ำประมาณเพียงเอวนะครับผม ก็ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวกล้องเปียกน้ำ <laughs> นี่ครับผม เราต้องเดินข้ามไปครับ ข้ามไปข้ามไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้น้ำลึกอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกที่ตรงนี้เลยดีกว่านะครับผม เหยื่อหอยเชอรี่จะทำงานหรือเปล่านะครับผมดักกลางคืนนะ ปกติถ้าดักกลางวันก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะ แต่นี่เราดักกลางคืนไง มาดู ที่หลังแรกเราเลย จะเป็นยังไง อะไรยังไงหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับผม ดักทิ้งไว้เหมือนเดิมครับผม ลุ้นปลากดนะ ดักทิ้งไว้นะครับเราไม่เก็บนะครับ เหยื่อหอยเชอรี่เราไม่เก็บ เราเก็บแค่เหยื่อไส้เดือนนะครับผม ไส้เดือนอยู่ตรงนี้ครับ ดักสลับคันกันนะครับผม ไม่มีอะไรครับหลุดแล้วครับผม หลุดไปนะครับผม มันไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับ มีตัวมาดึงนะแต่ก็ ไม่มีผลงานนะครับผม ดักไว้ครับดักไว้เหมือนเดิม โอเคครับไปดูเหยื่อไส้เดือน มาดูหลังนี้ครับผม สาย ตึงๆนะ โอ้แต่ก็ไม่มีครับผมหลุดนะครับผมเหยื่อหอยเชอรี่นะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ครับผม เหยื่อหมดครับ <laughs> นี่ครับไปดูหลังต่อไปเลยครับ มาดูหลังนี้ครับผม สายเข่งๆนะ โอ้ นี่ครับสภาพปลาเรา ไม่รู้ว่าโดนปลาอะไรกินครับ จะโดนกัดหรือเปล่าขาดครึ่งเลยหรือ หรือปู เกล็ดหายหมดเลย เกล็ดหายหมดเลย ยังไงครับยังไงครับ ยังไงกันแน่ <laughs> เจ้าตัวนี้ โอ้เหลือแค่นี้ครับ หลังนี้จะมีอะไรหรือเปล่า เหยื่อหมดครับเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ไม่เป็นปูนะ ฝั่งนี้โดนครับแรกนึกว่าไม่โดนครับผมเห็นนิ่งๆครับผม โดนนะครับเมื่อกี้ดึงมานิ่งๆครับไม่มีอะไร ฮ่าฮ่า ได้แต้มแรกแต้มที่สองของฝั่งนี้แต่ว่าตัวแรกไม่ไม่สวยนะครับ มาดูหลังนี้ครับผม โอ้ ดึงไปนะแต่ก็ไม่มีตัวนะครับผม เหยื่อหมดครับเหยื่อหอยเชอรี่ มาดูหลังนี้ครับผม เหยื่อไส้เดือนนะ มีอะไรหรือเปล่า โอ้ หลุดนะครับ หลุดครับหลุด ไม่มีอะไรนะครับผม มาดูหลังนี้ จะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีแล้วฝั่งนี้ไม่ค่อยหมานนะครับผม มาดูหลังนี้ครับ ดึงขึ้นฝั่งนะเอามีตัวครับ อ่า ปลาไหลครับ อุ้ยไฟสวยเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โหปลาไหลปลาไหลปลาไหล ใช้ใช้ได้เลยครับผมเหลืองเลย สุดยอดเลยครับ ชอบครับชอบไซส์ที่สวยเลยครับ นี่ ไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยไม่ใหญ่มากแต่ก็ กำลังกินนะ โอเคครับผมไปดูหลังต่อไปเลย ก่อนนะครับมาทางนี้ได้อีกสองตัวครับเดี๋ยวไปอยู่ทางหน้าครับทางหน้าก็ มีลุ้นครับทางหน้ามีลุ้นกว่าทางนี้อีกนะครับผม ทางนี้ผมมันรกๆนะครับผมปลาอาจจะไม่ค่อยอยู่ครับมันรกมากดูครับ ดูครับผม นึกว่าสนามบอลนะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปทางหน้าครับผม ดูทางนี้ครับผม เหนื่อยแล้วครับเดินจนเหนื่อยเลย โอ้โดนครับ โดนครับโดนช่อนครับช่อน ช่อนไซโอเคอยู่นะ นี่ครับ ปลาเค็มครับปลาเค็ม <laughs> นี่ครับผม ไซส์ไม่ใหญ่มากพอใช้ได้ครับผม ปลาอดเหยื่อครับปลาที่นี่ครับผม ปลาเยอะเยอะมากๆเลย มันไม่มีใครมาหากินมันได้แบบหมดหมดเลยครับผม แหก็หวานไม่ได้นะครับ เขาไม่ได้ห้ามนะครับผมแต่มันเอาไม่ได้จริงๆครับผม <laughs> แต่แค่นี้นะครับผมเป็นสถานที่ดักเบ็ดที่ดีมากๆเลยครับ มาดูหลังนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะครับผม มีดึงนะ เฮ้ย เฮ้ยมีตัวครับมีตัว ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่โอ้ใช่ครับผม โอ้โห โอ้ เหยื่อหอยเชอรี่ผม ผมนึกว่าจะต้องแบบเป็นตัวไซส์ใหญ่ๆบิ๊กถึงจะกินหอยเชอรี่ขนาดนี้ได้นะครับ ดูตัว แล้วเบ็ดตะละคังเบอร์หนึ่งนะครับผม โอ้โห นี่แบบนี้ต้องตัดนะครับ ตัดครับตัด มีดอยู่ในมีด โอ้ผมนึกว่าจะแบบไซส์ใหญ่ๆนะหอยเชอรี่นะ ตัวแค่เนี้ย <laughs> นี่เลยครับ ตัดเลย ส่วนอันนี้ผมไม่เก็บนะครับเดี๋ยวลืมเบ็ดนะครับผมจะวางหอยอย่างนี้นะครับ หอยเชอรี่นะเพราะว่าผมไม่ได้เก็บหอยเชอรี่นะวันนี้นะเก็บเบ็ดหอยเชอรี่ ผมเก็บแต่เหยื่อไส้เดือนนะครับผมเหยื่อหอยเชอรี่ผมไม่ได้เก็บเลย ทิ้งเอาไว้นะครับ หลังนี้ไม่มีอะไรครับผมเดี๋ยวข้ามไปดูหลังที่มันมีปลาเลยครับ มาดูหลังนี้ครับผมผมอยู่นู่นครับแต่เห็นอะไรดิ้นอยู่แถวนี้ครับผม เห็นอะไรดิ้นดิ้นอยู่แถวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม <laughs> ปลาดุกน้อยครับ เหยื่อครับเหยื่อเหยื่อ ตัวขนาดนี้ไม่กินครับเราทำเหยื่อครับผม เหยื่อปลาชะโดครับเหยื่อปลาชะโด ไปเลยครับหลังต่อไป มาดูหลังนี้ครับ เหยื่อไส้เดือน ไม่มีแล้วครับผมนิ่งๆครับ มาดูหลังนี้ครับ โอ้โหมีตัวครับโอ้โหดิ้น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 แรงเลย โอ้โหโอ้โห ปลาดุกครับดิ้นอย่างนี้ปลาดุกครับ พันนะครับพัน ปลาดุก ใส่เหยื่ออีกแล้วครับผม อ่า สวยเลยครับสวยเลย อย่างนี้ตัดครับอย่างนี้ต้องตัดครับ จับก่อนจะจับก่อน นี่ครับผม ไซส์สวยนะครับผม ได้กี่ตัวแล้วจำไม่ได้เหมือนกันครับปลาดุกเนี่ย ใส่ถุง อ่าไปดูหลังต่อไปเลยครับ มาดูหลังนี้ครับผมติด เหยื่อหอยเชอรี่นะ สายตึงๆนะครับผม อยู่หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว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  ดึงเข้ามาข้างในนี้ครับผม อยู่หรือเปล่าโอ้น่าจะหลุดนะสภาพนี้นี่เออ หลุดนะครับผมโอ้โห อืม หลุดไปครับหลุดไป เดี๋ยวหอยเชอรี่นะ นี่นี่ ไปดูหลังต่อไปเลยครับ มีดหายครับ เมื่อกี้ผมทิ้งมีดไว้ไหนครับผม ไม่ได้อยู่ในย่ามนะ ถุงเหยื่อหรือเปล่า ถุงใส่ปลาหรือเปล่าเยอะนะมองอะไรไม่เห็นนะครับผม โอ้โห สวยแล้วครับผม มีดหายครับ อย่างนี้ อย่างนี้นี่สวยเลย เดี๋ยวลองหาดูก่อนครับ ไม่เห็นครับผม <laughs> มีดหายครับ มาดูหลังนี้ครับ เงียบหายไปนานหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรครับผม มาดู หลังนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีครับผม มาดูหลังนี้ครับ หลุด โอ้ หลุดนะครับผม หลังนี้สายตึงๆนะครับผม โอ้โห นู่นครับ นู่นครับ ปลาอยู่นู่นครับ นี่ครับผม ช่อนครับ ไปช่อน โอ้ไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม แต่มีดผมหายนะครับ จะตัดเบ็ดยังไง <laughs> ไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ ตึงอีกแล้วครับผม ติดกับหลังเมื่อกี้เลย หลังที่ได้เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนมัน นี่ครับ ปลาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับผม ไซส์ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กมาก ไซส์ปลาเค็มแดดเดียว ใช้ได้เลยครับผม นี่ครับ โอ้โห กินลึกอีกแล้วครับผม มาดูหลังนี้ครับผม ถ้าได้ตัวก็จะเป็นสามหลังซ้อนนะดึงมานี่ครับ เอาโดนครับผม โอ้โห สาม สามตัวครับผม สามตัวติดเลย หลังนี้นี่ ติดเรียงกันสามคันเลยครับผม ใกล้ๆกันด้วย ห่างกันเมตรหนึ่งครับ <laughs> โอ้โห ไซส์ไล่เลี่ยกันครับผม คอกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย กินลงคอเหมือนกันด้วย <laughs> ต่อครับต่อ มาดูหลังนี้ครับผม หลังนี้ไม่มีอะไรครับ อ้าว นึกว่าจะเป็น สี่หลังติดนะ แต่ไม่ใช่ครับผม <laughs> มาดูหลังนี้ครับผม มีพันๆ มีนู่นมีนี่ ดึงมาทางนี้ แล้วก็งอมาทางนี้ แล้วก็สรุปตายครับ ปลาช่อนครับผม ตายครับผม อ๋อ ตัวนี้นี่ เน่านะครับผม โอ้ เน่าแล้วนะครับผม เอาไม่เอา เอาไม่ได้ครับผม ดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี้ครับผม มีน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า มีตัวหรือเปล่า โอ้ หลุดนะครับผม พันหลุดเลยนะ นี่ครับผม โอ้ น่าจะเป็นปลาดุกนะ ทางนี้เหมือนจะโดนนะครับผม หยิบขีดเอาอยู่ตรงนี้ครับผมไปอยู่ตรงนี้ครับ เอามาข้างนอกครับผม โอ้ยปลาช่อนครับไซส์ ไซส์สวยเลยไซส์สวยเลยครับ นี่ครับผม ไซส์ นี่ครับผมใหญ่เกือบจะใหญ่สุดที่ได้มาเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หมายนี้มันเป็นตัวใหญ่ไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ก็ เจอไซส์นี้เข้าไปก็โอเคอยู่นะครับผม ครับไปต่อครับไปต่อ มาดูหลังนี้ครับ ดึงไปนู่น โอ้มีตัวครับมีตัว ตัวตะปิ้วเดียว <laughs> ติดเรียงกันสองหลังแล้วครับผม นี่ครับ ตะปิ้วเดียวกลืนอีกแล้วครับผม มาดูหลังนี้ครับผม โฟมจมครับโฟมจม โอ้โหเข่งเปี้ยเลย ตรงนี้ต้องมีไซส์แหละ ถ้าอยู่นะ โอ้หลุดครับผมโอ้โห เสียดายครับผมโฟมจมแล้วหลุดนะ ตัวน่าจะใหญ่อยู่นะ โอ้โห มาดูหลังสุดท้ายครับผม อยู่ในนี้นะ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะผม โอ้โห สายนี่ตึงเชียว <laughs> เกาะกิ่งไม้นะครับผม ตามสายครับตามสาย จะมีตัวหรือเปล่าจะมีตัวหรือเปล่า ดึงไปทางนี้ดึงไปทางนี้ เอ้ยโอ้โห ตามมาตั้งไกล มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห ตามมาตั้งไกลครับ ไม่มีอะไรเลยครับผม <laughs> โอ้ นี่ครับผม หลังสุดท้ายไม่ได้แล้วครับผมก็เดี๋ยวไป สรุปยอดกันเลยครับผม จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปสรุปยอดข้างบนข้างฝั่งนู้นครับผม ต้องเดินข้ามไปอีกแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะอ้าว โอเคครับ เอ้ยน้ำค่อนข้างที่จะ ลึกใช้ได้เลยนะครับผม โอ้โห โอ้ น้ำเคียงเอวครับ อึบยกกล้องขึ้นสูงๆ <laughs> นี่ครับผมหินสลายด้วย อันนี้เป็นก่ำนะครับผมนี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาลงก่ำอีกไหมครับผม คราวที่แล้วลงไปได้ปลาเกือบร้อยโลเลย โอ้ โอ้น้ำลึกมากเลยเขียงอกเลยครับ โอ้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  ถึงฝั่งแล้ว นี่ครับ ที่เดินน้ำเคียงอกเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขึ้นไปทางบนแล้ว โอเคครับผมมา สุดยอดครับ เทเลย โอ้โห นี่ครับ เยอะมากไปแล้วไปแล้วปลาดุกเราไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ นี่ครับ ผมจะนับให้ดูเลยครับผม จับให้ดูทีละตัวเลย ปลาดุกครับตัวแรกครับไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยวนะ เบ็ดเกาะถุงครับผม โอเคครับผมตัวแรก หนึ่งเราจะนับปลาดุกให้ดูก่อนเลยครับผม ปลาดุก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  ปลาดุกแต้มที่สอง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไหนปลาดุกเรา นี่ตายครับผม สาม จับปลาดุกต้องระวังหน่อยนะครับผม สี่ โอ้ไปแล้ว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  ห้าครับ เอ้าตก ตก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  นี่ตัวที่ห้านะครับผม ปลาดุกปลาดุก ตายอีกตัวครับปลาดุก หกครับ โอ้โอ้เบ็ดพันกันสาดเลย หกแล้วหกแล้ว โอ้โห โอ้ ไปสาเลยปลาดุกนี่ เจ็ดครับ มีอีกไหมในนี้ มีอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวครับ อ้อย แปดนะครับผม ปลาดุกแปดตัวครับตายสองครับเป็นสองครับไอเป็นอีกหกตัวครับ ก็รวมเป็นแปดนะครับผมต่อไป ปลาช่อนครับ ตายครับหนึ่ง ตายอีกครับ เป็นสองนะครับ ตายครับสาม เป็นครับ สี่ ตายครับ ห้า ตายครับ หก อืม เป็นครับเจ็ด เป็นครับแปด เป็นครับเก้า ตายสิบ เป็นสิบเอ็ด เป็นสิบสอง เป็นครับตัวใหญ่เลยตัวนี้สิบสาม เป็นสิบสี่ เป็นสิบห้า แป๊บนึงครับผมหาปลาไหลไม่เห็นครับผม เป็นสิบหก สิบหกแล้วครับ ตายครับเจ็ด เป็นครับสิบแปด เป็นครับสิบเก้า เป็นครับยี่สิบ เป็นครับยี่สิบเอ็ดตัวครับปลาช่อนยี่สิบเอ็ดตัวนะครับผม วันนี้มีปลาดุกอีกหนึ่งตัวครับผมปลาดุกน้อยตายละ ปลาดุกเป็นเก้านะครับผมแต่เมื่อกี้ปลาไหลผม บื้นมาแถวๆนี้นี่นะครับผม ตายครับผม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว หาปลาไหลก่อนครับ มีรังแตนหรือเปล่าเนี่ย มักจะมีรังแตนอยู่นะ เอ้า สวยแล้วครับผมปลาไหลหายอุ้ยนี่ครับเจอแล้ว อ่า เมื่อกี้ปลาช่อนยี่สิบเอ็ดตัวครับปลาดุก เก้านะครับเมื่อกี้เห็นเพิ่มอีกหนึ่งครับนี่ปลาไหล หนึ่งครับส่วนปลาไหลน้อยเราไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับผม ตัวนี้ไซส์สวยเลย แล้วก็ปลาตัวที่ตายอีกเยอะนะครับ ที่เราไม่ได้เอามานะครับผม อีกสักสี่ห้าตัวนะครับผม ปลานี่ครับกดน้อยหนึ่งตัว แล้วก็น่าจะมีขยงอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า โอเคครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละครับ โอเค หมดแล้วครับผม คลิปนี้ก็รวมยอดได้สามสิบตัวพอดีครับ ปลานะปลาไหลอีกหนึ่งตัวหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดตัวครับ ก็ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อีกนะครับผม ขอบคุณครับ